สวัสดีเจ้าทุกคนมาพบมาเจอกับ Chajen สายลุยเหมือนเดิมเนาะวันนี้จะพาทุกคนมาซอกกินมดแดงกันละทุกคน พูดถึงว่าลงห้วยก็ลงมาหลายรอบแล้วนะเจ้าเนาะ อันนี้เรามาเข้าป่า มาหากินมดแดงก่อน ช่วงนี้เป็นอาหารยอดฮิตมาก ในตลาดไปเดินกาดนี่มันต้องมีผักหวานก็ไข่มดแดงนะเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องมาหาเจ้าทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในป่านะเจ้าทุกคนมดแดงที่พี่ Chajen เสาะหานี่ก็คือ ออกเองธรรมชาตินะเจ้า นะเจ้า บรรยากาศอาจจะดูเหงาเหงา นี่คือบรรยากาศกลางป่า นะเจ้า บรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชม จะเป็นดอยสูง เดี๋ยวเรามารอลุ้นด้วยกันนะเจ้า เดี๋ยวถ้าหันหางมดแดงก่อนเดี๋ยวพี่ Chajen จะถ่ายให้ดู อากาศร้อนมาก นี่เจ้า นี่จะเป็นระยะทาง เดิน ทุกคนดูหางมดแดงอยู่สูงทุกคน อันนี้ก็คือวิธีเดิมของเขา หยิบแก็บโคแก็บอันนี้ลงมาหาหน่อย กระแป้ง นี่เจ้าอันนี้คือกระป๋องแป้งมันมดแล้วจ้ะพี่ Chajen เอาแป้งที่เขาซีมดแดงน่ะแป้งข้าวเจ้า มาเทใส่นี่เพื่อมันจะได้สะดวกสบาย เวลาเขาต้องการจะใช้นะเจ้าเนี่ยกระปุกแล้วก็เอาแป้งเทใส่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ พร้อมลุย โอ้ ตาลั่น โอ้สูงขนาดเลย เฮามาป่าเฮาก็มีน้ำเย็นกินนะจ๊ะทุกคนนะ เป็นน้ำที่อยู่ในช่องฟิตเย็นมากเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเนี่ย นี่จ้ะทุกคนน้ำเย็นมีน้ำเย็นกินตัว เย็นชื่นใจ นี่จ้ะ สุดยอด ทุกคน อันนั้นเพื่อนๆเป็นฮ้องอะหยังนะ ตังเพเป็นฮ้องแม่เพอะอะเจ้าเนี่ย นักขนาดเลยเจ้าทุกคน เยอะมาก ต้องนั่งไส้นั่งคัดตัวนี้ออกก่อนเจ้า ถ้าบ่อั้นมันจะฟัดบ่ออก มันจะติดกั๋น เพราะปีกอันนี้มันจะไปหวั่นตั๋วไข่นี่ไว้นะ มันฟัดบ่ออกเจ้า เดี๋ยวขอเวลาไส้แมงตั๋วอันนี้ออกก่อนนะ เจ้าทุกคน เฮาต้องมาคัดตั๋วนี้ออกนะ เจ้า เจ้าทุกคน ส่วนคลิปหามดแดงนี่กะ ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้นะเจ้า
เอาละเจ้า อันนี้ก็คือผลงานมดแดงตี้เฮาได้นะเจ้า
แชร์ แล้วก็กดติดตาม Chajen สายลุยพ่องนะเจ้า เดี๋ยวจะเซาะหาคลิปใหม่ๆ มาหื้อเฮาได้ดูได้ชมกั๋นแหมเหมือนเดิมนะเจ้า จะใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีเจ้า